อันนี้พอแผลหายแล้วหนูใส่วิกเอานะคะ
ครับ
แล้วก็อย่าไปตัดข้างเล็บอีกนะ ถ้าหนูตัดข้างเล็บอีกเนี่ย ตรงขอบมันจะขึ้นขอบ แล้วมันก็จะกลายเป็นก้อนไตๆ
ได้
นิดนะลูก โล่งไหม
ใช่
หนัง
อืม นุ่มเลย
เอาไปให้แฟนดูเลย นี่ ใหญ่อยู่นะ เราเจ็บใช่ไหม
ใช่
เจ็บไหม
ถ้ากดก็เจ็บครับมันเป็นบางช่วงครับ
เนี่ยเอาเล็บออกแล้วเราก็ยังเป็นไต ดีแล้วค่ะ รีบมาเอาออกก่อนที่มันจะสะสมเป็นเยอะ คลิปเมื่อคืนนะพี่เอื้อมเพิ่งลงเอง ก้อนหนังแข็งอะหนู หนูต้องไปดูเอาไว้
ครับ
หนูจะได้แบบเลิกตัดข้างเล็บลึกๆ แข็งมากเลยนะ ลูก ใหญ่มาก ใหญ่ เดี๋ยวดูหนังหนูสิ
อืม
ใหญ่ไหม
ครับ
หนังเจ็บกว่าเล็บ อึ้ง
ก็ใหญ่มากครับ
โล่งไหม
ครับ
เนี่ย
ไม่รู้สึกเลยครับตอนนี้
แล้วหนูก็ไปดูแลนะ ล้างน้ำเกลือใส่ยานะคะ ใส่ยาแผลหายแล้วหนูก็คอยใส่วิก ถ้าเราเป็นก้อนหนังแข็งนี่ วิกนี่สำคัญมาก วิกที่ทาหน้าอกอะค่ะ มันจะทำให้หนังอะมันนิ่ม แล้วหนังพวกนี้มันก็จะไม่กลับมา หนูเห็นของเมื่อกี้ไหมที่เป็นอะ หนักกว่าของหนูอีกนะ ยังหายเลย โห ของหนูใหญ่เบิ่มหึ่ม อ่ะไป พี่เอื้อมพิเศษให้ แล้วถ้าเราขึ้นกรุงเทพมาก็มาได้นะ
ได้ครับ
ถ้าเกิดมี